สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะ เจอกันสำหรับคลิปแรกของวันนี้นะคะวันศุกร์ที่ สิบสาม นะคะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณเกือบบ่ายสองโมงนะคะ ก็เขาบอกว่าวันศุกร์ที่ สิบสาม เนี่ยเป็น นะคะเป็นแบบเขาเรียกว่า lucky number หรือเปล่าเนาะเป็นความเชื่อทางแถบยุโรปนะคะอ่ะวันนี้ก็ว่ากันไปน่าจะเป็นวันที่ค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นท่านใดจะเสี่ยงโชคจุดธูปนะขอเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากผีบ้านผีเรือนหรือว่าจาก วิญญาณอะไรต่างๆเนาะหลายท่านก็เนาะมีความเชื่อนะคะหรือว่า หาวันที่จะจุดธูปวันไหนดีนะเป็นเป็นธูปที่แบบเป็นธูปเขาเรียกว่าอะไรอะ ธูปที่มีตัวเลขนะคะเป็น ธูปเลขอ่ะประมาณนั้นเนาะก็ลองจุดดูวันนี้นะน่าจะน่าจะได้การอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมได้ตัวไหนก็แบ่งปันกันดูแล้วกันเนาะนะคะเอาล่ะก่อนจะรับชมวิดีโอในคลิปนี้ย้ำอีกทีนะคะเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสติด้วยนะคะคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงก็มีหลายท่านถามมาเอ่อเห็นแอดมินบอกว่าช่องหลักจะกลับมาประมาณเดือนกันยายนเนาะก็ยังไม่ถึงกำหนดเนาะต้องรอประมาณวันที่สิบแปดกันยายนเนาะวันที่สิบแปดเขาก็จะแจ้งเรามาอีกทีว่าจะสามารถดำเนินการช่องต่อได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวก็ลุ้นดูอีกทีเดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตข่าวสารช่องหลักให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะในข้อความไลน์ของแอดมินนะคะล่าสุดมาแล้วนะสำหรับแอดมินบอลนะคะสิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับข้อมูลใบแท้ของแท้แน่นอนแอดมินบอลส่งมาให้แอดมินถ้าเวลาเกาหลีก็ประมาณเกือบห้าทุ่มนะคะแอดมินก็ได้ส่งนะคะข้อมูลให้สมาชิกในไลน์ไปแล้วนะทั้งหกกลุ่มเลยหลายท่านก็น่าจะเห็นช่วงดึกๆเลยนะคะอ่ะก็มาคุยกันวันนี้นอกจากจะได้ตัวเลขของแอดมินบอลแล้วแอดมินก็ยังวิเคราะห์ให้เช่นเคยเนาะว่าตัวเด่นของแอดมินบอลงวดนี้ไปชนกับใครบ้างตัวไหนน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะมาดูกันเนาะนะคะแล้วก็มีข่าวดีนะนะในส่วนของชุดสองตัวของแอดเส้นหมี่มาแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะไปคุยกันต่อใน อี พี ต่อไปแล้วก็น่าจะสรุปในส่วนของเอ่อร้อยบนให้ได้แล้วเนาะเพราะว่าได้ข้อมูลมาน่าจะครบถ้วนจริงๆแล้วนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะก็มาดูสำหรับแอดมิสบอลอย่างที่ทราบนะว่าสัญจรที่ผ่านมาหนึ่งกันยายนนั้นนะคะเข้าในส่วนของศูนย์หกที่ให้มานะคะอย่างสวยงามเลยทีเดียวเนาะแล้วก็มีความน่าเสียดายนิดๆนะคะที่ให้สี่หกมาเนาะเลขหกไปตีลังกาถ้าเป็นสี่เก้าหลายท่านก็น่าจะได้ที่ล่องใต้เก้าสี่ไปด้วยนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังคง ยังคงผ่านนะคะท่านผู้ชมสัญจรนะก็อย่างที่บอกให้จับจ้องแนวทางของแอดมิสบอลไว้ก็ไม่ผิดหวังหลายท่านก็หลายท่านบอกว่าพี่ก็ดูแต่ตัวเน้นซื้อแต่ตัวเน้นสี่เจ็ด สี่หกอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ซื้อ ทุกชุดว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ แต่ที่จริงแล้วมันก็แค่ แปด ชุดเน้นๆ และแอดมินก็บอกแล้วว่าให้เด่นบนเนาะเน้นบนกันล่างเนาะเพราะว่าข้อมูลแอดมิสบอลเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าดูสถิติแล้วเนาะก็จะมาบนเป็นหลักกันนะคะอ่ะมาดูรอบนี้กันนะคะท่านผู้ชมดูแบบทุกมิตินะจะได้ไม่พลาดนะคะ สิบหก กันยายนค่ะให้มาตัวเด่นเน้นสามมานะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้มาอยู่สองชุดด้วยกันก็คือ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สำรองที่นั่งที่นะคะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า แปด สาม แปด ห้า ทั้งหมดก็เหมือนเดิมนะแปดชุดด้วยกันนะคะส่วนสามตัวเน้นขีดเส้นใต้มาที่ หก หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สาม นะคะแล้วก็สำรองที่ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ สาม นะคะดูตัวเลขในภาพเป็นหลักนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าหลักร้อยงวดนี้แอดบิสบอก็เด่นมาที่ ห้า หก เจ็ด สำหรับสำหรับหลักร้อยนะคะ ถ้าดูรอบที่แล้วแอดมินได้นำมาวิเคราะห์อยู่นะหลักร้อยของแอดมิสบอลจะมี หก เจ็ด แปด รอบที่แล้วก็ถือว่า หก มานะคะท่านผู้ชม หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ กันนะคะรอบนี้เดี๋ยวจะเหมือนเดิมก็จะนำหลักร้อยของแอดมิสบอลมาวิเคราะห์ร่วมนะคะในส่วนของการสรุปร้อยบนรอบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ห้า หก เจ็ด นะคะอ่ะจะเห็นว่าเลขเด่นสามก็ไม่เกินความคาดหมายของหลายๆท่านเนาะแอดมินพูดบ่อยมากเลยสำหรับในส่วนของชุดเลขเด่นเน้นบนที่ไม่ว่าจะเป็นสูตรที่แอดมินนำเสนอหรือว่าหลายๆสูตรก็ให้มาตรงกันที่เลขสามนะคะรูปแบบที่แอดมินบอกไปแล้วก็คือ x สาม x นะเพราะว่าสูตรสิบบนคงที่หรือว่าสูตรสิบบนตัวเดียวของแอดทอนนะคะแล้วก็หลายๆสูตรเนี่ยให้มาตรงกันที่เลขสามโดยเฉพาะหลักสิบแต่ถ้าดูการจัดวางตัวเลขของแอดมิสบอลที่เด่นสามมาเนี่ยจะเห็นว่าเลขสามจะวางที่หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมจะวางที่หลักหน่วยเนาะก็อย่างเช่น ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม หรือแปด แปด สาม เนาะก็จะเป็นเลขติดสามที่น่าสนใจเผื่อท่านใดชอบเลขเด่นสามก็พิจารณาสี่ชุดนี้เป็นหลักนะคะอ่ะก็จะเห็นเนาะว่าเป็นตัวเลขที่น่าจะหาซื้อยากอยู่เหมือนกันนะโดยเฉพาะตัวเน้นขีดเส้นใต้มาที่หนึ่ง สาม สาม หนึ่งนี้นะคะต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมาตัวกลับได้อยู่เหมือนกันหลายท่านชอบถามในคอมเมนต์ว่าเอ่อเด่นบนหรือว่าเด่นล่างแล้วจะต้องซื้อแบบกลับด้วยหรือเปล่าที่จริง ที่จริงข้อมูลในการพิจารณาซื้อเนี่ยมันก็จะต้องทุกมิติเนาะบนล่างไปกลับอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าเด่นเด่นอะไรก็น่าจะเป็นเด่นบนอย่างที่แอดมินบอกไปตามสถิติที่ผ่านๆมานะคะอ่ะก็จะให้ดูแล้วกันนะว่าเด่นสามของแอดมิสบอลเนี่ยเด่นอย่างไรแต่ว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่งปล่อยมาก็บอกว่าแอดมิสบอลฝากบอกนะคะว่าสำหรับรอบนี้สิบหกกันยายนหกเจ็ดเนี่ยแอดมิสบอลชอบส่วนตัวที่ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม ก็อย่างที่บอกเด่นสามนะคะซึ่งคาดว่า หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม และ หก ศูน สามศูนย์สาม นะคะน่าจะมีโอกาสก็ให้ท่านพิจารณาต่อนะคะก็จะเป็นชุดที่เน้นขีดเส้นใต้มาให้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อ่ะมาดูกันนะว่าใครให้เด่นสามมาบ้างตามสูตรแอดมินก็บอกไปแล้วเนาะสิบบนคงที่หรือว่าสิบบนตัวเดียวนะคะก็จะเป็นชุดเลขเด่นสามเหมือนกันนะคะและถ้าดูเฉพาะนะคะแนวทางที่สถิติช่วงนี้เดินดีก็จะเห็นว่าสามมีชนหลายสำนักนะคะอาจจะไล่ไปไม่หมดเพราะว่าเยอะจริงๆอย่างเช่น เอฟ ซี คุณปีสุขก็บอกไปแล้วว่าตัวเด่นยังไม่หลุดเลยนะคะที่แอดมินได้ข้อมูลมารอบที่แล้วก็เข้ารอบนี้ให้เด่นสามมาเหมือนกันนะคะเด่นสามนะคะก็ถือว่าชนกับแอดมิสบอลเหมือนกันแล้วก็สูตรนี้ที่ได้ข้อมูลมาจากแอดมุกนะคะก็คือหลักหน่วยบนฟ้านะคะรอบที่แล้วนะคะก็มาตรงหลักด้วยหกศูนย์หกให้หกมานะเป็นหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมรอบนี้หนึ่งสามแปด หนึ่งสามแปดนะคะก็จะเห็นว่าสามก็มาตรงกับแอดมิสบอลและที่สำคัญการวางตำแหน่งก็จะไปตรงกับแอดมิสบอลที่วางสามที่หลักหน่วยด้วยนะคะอ่ะก็ลองพิจารณาดูจะเป็นอย่างไรนะซึ่งแอดมินมองว่าสูตรนี้น่าสนใจมากนะของของข้อมูลของแอดมุกที่นำมาเสนอนี้นะคะหนึ่งสามแปดชนสามหลักหน่วยของแอดมิสบอลนะคะ แล้วก็ถ้าดูจริงๆแล้วสามหลายสามมากอย่างเช่นข้อมูลนะคะของท่านนี้นะคะ อ่ะรอบที่แล้วห้าศูนย์แปด ศูนย์มาหกศูนย์หกกันนะคะแล้วก็รอบนี้สามหกแปด สามหกแปดก็ชนสามอีกแล้วนะคะแล้วก็มีในส่วนของแอดนานารอบที่แล้วก็ผ่านเข้ารอบนะเลขที่เลขศูนย์เนาะเป็นชุดเลขเด่นเน้นบนอย่างเดียวนะคะรอบที่แล้วเข้าศูนย์หกศูนย์หกรอบนี้สองกับสาม สามชนกับแอดพิสบอถ้าพูดถึงเจ๊ไลไลก็สามหลายหลายใบหลายสูตรเหมือนกันนะคะอย่างเช่นสูตรนี้นะคะแปดสามห้านะคะแปดสามห้าสูตรนี้เลขสามมีนะคะก็ถือว่าวางได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแต่ว่าหลักที่น่าสนใจก็คือน่าจะเป็น เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม นะคะ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ก็คือสามเน้นที่หลักสิบบน X X สาม สามจะเน้นที่หลักหน่วยบนก็จะไปตรงเป๊ะเลยกับนะในสูตรของ Admissible นะคะ อ่ะก็น่าสนใจมากแล้วก็กองปราบเจ้ามือนะคะเด่นบนฟ้าตัวเดียวก็ให้สามมานะคะแล้วก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสามของเจ๊ลายไลก็สามเหมือนกันนะคะรอบที่แล้วก็เข้าทั้งสองใบเนาะท่านใด ทุกท่านน่าจะจำได้เพราะว่าแอดมินนำเสนอไปตั้งแต่ต้นต้นงวดแล้วนะคะแล้วก็เลขวิ่งสายหารใบนี้ก็ให้สามมาด้วยเหมือนกันหลายสามจริงๆอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นยอดเฮงก็ด้วยนะยอดเฮงก็สถิติดีมากถ้าย้อนดูสถิติหกรอบหลุดแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะเข้าห้าหลุดหนึ่งรอบที่แล้วเข้าที่เลขหกนะคะรอบนี้หกสามห้าค่ะก็จะเห็นว่ายังคงมีสามที่น่าสนใจอีกแล้วที่ชนนะคะ และก็แอดมาลีค่ะเด่นบนสามกับสี่นะรอบนี้ก็ชนสามอีกด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นสาวสวนแตงหรือแอดฟินิกรอบที่แล้วก็เด่นเก้ามาเก้าสี่แต่ว่ามาในส่วนของล่องใต้เนาะรอบนี้ก็ไม่แน่ให้สามกับเก้ามาก็มาชนกับแอดมิสบอที่เด่นสามนี้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าถ้าไปเทียบกับแอดหนุ่มสุพรรณนะคะแอดหนุ่มสุพรรณหนึ่งกับสองเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีเลขติดสามมาเลยนะแสดงว่าไม่ชนกับหนุ่มสุพรรณและถ้านำไปเทียบกับแอดใต้ฟ้าที่ให้เด่นสองมาก็ไม่ชนนะคะจะเห็นว่าถ้าดูสามแนวทางที่แบบหลายท่านถามหาถามถึงบ่อยๆก็คือจะมีแอดมิสบอแอดหนุ่มสุพรรณแล้วก็แอดใต้ฟ้าเนี่ย แอดแอดหนุ่มสุพรรณกับแอดใต้ฟ้าเนี่ยชนเด่นสองอยู่นะคะแต่จะไม่ชนกับแอดมิสบอนะคะถ้าดูแล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินจะทำภาพให้ดูแล้วกันว่าสามแนวทางเนี่ยชนตัวไหนอย่างไรบ้างแล้วกันเนาะนะคะจะได้แคปภาพไว้เพราะว่าเป็นแนวทางที่พูดถึงบ่อยๆประมาณนั้นนะคะแต่ว่าถ้าพูดจริงๆแล้วในส่วนของเลขพระธุดงค์นะคะเลขพระธุดงค์ถึงแม้ว่ารอบที่แล้วจะไม่ผ่านนะคะแต่ว่ารอบเนี้ยให้เด่นสามมานะคะท่านผู้ชมก็จะมีความไปนะชนกับแอดมิสบอลนะคะเลขพระธุดงค์เด่นสามชนเด่นสามของแอดมิสบอลและถ้าพิจารณาในส่วนของสองตัวก็จะเห็นนะคะว่าตัวศูนย์สามที่เป็นตัวเน้นขีดเส้นใต้ของแอดมิสบอลเนี่ยชนกับเลขพระธุดงค์นะและคิดว่านะน่าจะชนแค่หางเดียวเน้นๆเลยนะคะอ่ะชนแค่หางเดียวเน้นๆจริงๆด้วยนะคะหกศูนย์สามด้วยนะคะแล้วก็สามตัวชนขีดเส้นใต้หกศูนย์สามนะคะย้ำอีกทีเลขพระธุดงค์แอดมิสบอชนสามตัวหกศูนย์สามนะตรงทุกตำแหน่งทุกหลักหนึ่งร้อยสิบหน่วยเลยนะคะแล้วก็ชนสองตัวที่ศูนย์สามนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดชอบสองแนวทางนี้ก็พิจารณาตัวชนเป็นพิเศษแล้วกันแต่ว่าจะซื้อได้ไหมแอดมินก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่ะนี่ก็คือข้อมูลของแอดมิสบอที่ลองนำไปเทียบไปชนให้ดูนะคะแม้ว่าจะเป็นเด็กปั่นจักรยานก็นำเสนอไปแล้วเนาะนะคะรอบนี้ก็ให้เด่นสามกับแปดก็ยังคงมีสามอีกนะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะก็ หลายสามอาจจะพูดไปไม่หมดนะแต่ว่าถ้าพูดจริงๆอาจารย์กรกาลสินธุ์ตัวเด่นหนึ่งกับสามก็ชนสามแอดมุกเหมือนกันสูตรเก่าที่เข้าศูนย์หกนะคะอ่าภาพนี้นะคะเด่นศูนย์ให้ศูนย์หกรอบนี้ให้เด่นสามมาด้วยนะคะซึ่งถ้าเจาะเด่นสามสูตรเก่าของแอดมุกที่เข้ารอบที่แล้วนะชนสาม สองตัวก็จะมีชนนะคะที่สามศูนย์ชนที่สามหนึ่งและเป็นตัวเน้นของแอดมิสบอด้วยแต่ว่าชนตัวกลับนะคะศูนย์สามสามศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสามนะคะแล้วก็ อ่าสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะชนสามตัวด้วยกันสามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ดชนตัวกลับนะคะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยสรุปกันอีกทีว่าถ้าเด่นสามมาจริงๆโอกาสที่จะมาสามศูนย์ถึงสามเก้าตัวไหนมีโอกาสมากที่สุดแล้วกันเนาะเดี๋ยวแอดมินจะพยายามไปไล่แต่ละแนวทางที่เด็ดๆแล้วก็ดึงตัวเลขออกมาว่าตัวไหนชนเด่นมากที่สุดเดี๋ยวจะนำเสนอใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวสรุปร้อยบนให้นะเพราะว่าข้อมูลได้มาแทบจะครบแล้วใน อี พี ต่อไปท่านใดรอแอดเส้นหมี่อยู่มาแล้วนะสำหรับชุดนี้นะจะเป็นชุดคู่ล่างนะคะรอบที่แล้วให้มาที่เก้าสี่และเป็นตัวที่ นะคะน่าสนใจด้วยนะให้เก้าสี่นะคะรอบนี้ให้ตัวไหนแล้วก็มีชุดเน้นมาให้แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวตามต่อใน อี พี ต่อไปหลายท่านน่าจะรอชุดนี้คู่ล่างสิบหกกันยายนหกเจ็ดของแอดเซนมีนะคะเอาละค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมส่วนท่านใดที่สนใจสั่งสินค้าทักเข้ามาได้เลยรอบส่งจะเป็นวันจันทร์นะคะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ส่งของแล้วก็วันศุกร์เนี่ยตัดยอด สิบเอ็ดโมงเช้าเนาะก็เลยเวลาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะยกยอดส่งไปเป็นวันจันทร์นะคะก็รอรับหลังส่งไม่เกิน สองถึงสาม วันถ้าท่านใดสั่งมาแล้วรู้สึกว่าอ้าวสามวันแล้วของยังไม่ถึงทักแอดมินรีบทักแอดมินมาเลยนะเผื่อจะมีการตกหล่นหรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพัสดุอย่างไรก็รีบทักเข้ามาเลยได้นะคะแล้วก็สนใจรายการไหนทักมาถามได้สร้อยคอใบโคลเวอร์ใบโคลเวอร์กุญแจใบโคลเวอร์กระเป๋ามิกกี้ป้ายซาร่ากระเป๋ามีทุกอย่างเลยนะคะท่านผู้ชมทักเข้ามาได้ครีมบำรุงแชมพูนะคะเซรั่มบำรุงผิวมีทุกครบทุกอย่างนะคะเพราะว่าสต็อกเราแน่นจริงๆนะคะหรือจะเป็นชาโสมนะคะหรือว่าเป็นชาโสมผสมเห็ดหลินจือก็ยังครบนะคะมีนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ